นับเลยนับเลย
ครับเมื่อกี้ท่านแจ้งและถูกกักตัวไปแล้วหนึ่งคนนะครับ นะครับ เขาไปแจ้งลิชาท่านก็เดินทางมาถึงบริเวณสถานที่
หนึ
นับเล่ยครับหนึ่งสอง
ง สองสาม
สาม ท่านหัวหน้าส่วนก็เชิญ
อ่ามามา
ปล่อยปลูกต้นไม้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับ
ปล่อยปลาไหน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
อ่าอ้าว
ผู้แขกผู้มีเกียรติก็ต้องร่วมพันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำได้เลยนะครับ ดึงเลยครับท่าน บิดพื้นนิดนึง บริเวณต้นไม้เลยนะครับ เว้นระยะห่างด้วยนะครับว่าท่านที่จะปล่อยนะครับ นะครับปลาเราก็ ตรงนี้เรา เก็บไว้ประมาณสองแสนตัวนะครับ นะครับเว้นระยะห่างสักนิดนะครับค่อยๆทยอยกันปล่อยนะครับไม่ต้องรีบนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ไปปลูกต้นไม้นะครับ
เอาไอ้น้ำมาเอา
ท่านท่านประมงจังหวัดบอกว่าเดี๋ยวขอเชิญถ่ายรูปที่มีถุงปลาคนละถุงด้วยนะครับ นะครับเพราะว่า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรานะครับ เวลาออกแบบมันจะสวยงามมาก แต่สีไม่ม่วงอย่างนี้สีประจำจังหวัด
สีเขียวขาขึ้นมามามา
มานี่หมด